ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบัมบัมรีเอ็กอีกครั้งนึงค่ะ วันนี้เรามากันแบบหน้าสดค่ะทุกคน เดี๋ยวบัมจะออกไปข้างนอกกับพี่หมีนะคะ ไปทำธุระ วันนี้เราจะมารีวิว cushion แล้วแบบทดสอบด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็คือจากแบรนด์ Neecara นั่นเองนะคะ ซึ่งแบรนด์ไทยที่อีกแบรนด์ที่น่าสนับสนุนนะคะ เพราะว่าของเขาก็ถูกและดีนะคะ มันไม่แน่ใจว่าฮอน่าจะออกก่อนที่จะลงคลิปนี้แหละนะคะ ถ้าเกิดว่าฮอยังไม่ออก ก็น่าจะลงคลิปนี้ไม่ได้นะคะ สิ่งที่จะมารีวิวในวันนี้คือ อันนี้เลยค่ะชิง อันนี้ก็คือ Neecara Matte Air Cushion Foundation ค่ะ Lightweight Matte Skin นั่นเองนะคะ เป็น cushion ของแบรนด์ Neecara ที่เป็นรุ่นยูนิคอร์นรุ่นใหม่ของเขา เราเคยรีวิว cushion ยูนิคอร์นรุ่นเก่าของเขาไปแล้วที่แบบตลับคือวิ้งวาวมาก สวยงามใสรุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เขาออก cushion ตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยสอยมาสีที่บัมได้มาคือ 120 นะคะ นี่เบอร์ 120 ขนาดคือ 13 กรัมนะจ๊ะ ก็เป็นขนาดที่พอเหมาะเขาจะโอเคแล้วราคาก็ดีนะคะ อันเนี้ยเขาไม่ได้เคลมอะไรแบบว่าขนาดนั้นนะใน packaging ข้างนอกก็ไม่มี แต่ว่ามันน่ารักมาก แต่ข้อเสียดายก็คือว่าอีตัวยูนิคอร์นเนี่ยนะ มันมีแค่เฉพาะ กล่องใสด้านนอกค่ะ ถ้าเปิดออกมาเราจะเจอกับตลับม่วงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถามว่าสวยไหมสวย แต่อยากให้มีความแบบสกรีนลายยูนิคอร์นอยู่ข้างหน้าเธอเข้าใจปะจะได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีความตลดตอแหลมีความยูนิคอร์นอะไรอย่างนี้ แต่ตลับก็สวยมากๆแล้วนะคะ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นในไทยเลยนะตอนนี้ที่ยังไม่เห็นนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะข้างหลังก็จะมีชื่อแบรนด์บอกชื่อรุ่นบอกชื่อสีบอกอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้เขาบอกว่าเป็น matte air cushion ก็ต้องเป็นแบบมีความ matte แหละเนาะไม่ฉ่ำวาวแล้วก็น่าจะบางเบานะคะ คือปามาลองไปครั้งเดียวแต่ก็ยังไม่เห็นผลอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็มีความแบบตรงสีผิวปาแบบงวกงวกเลยสำหรับเบอร์1สังเสริญนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเดี๋ยวจะมาลงที่หน้าไม่ใช่มารีวิวมาลงที่หน้ากันนะคะว่ามันจะเป็นจะได้อะไรยังไง อ่ะซูมประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ จะได้เห็นหน้าอันยุ่ยๆของฉันนะคะ เริ่มเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเปิดเข้ามาฟึ่งเราจะเจอกับพัฟ cushion นะคะ ซึ่งปกติสมัยนี้พัฟ cushion มันดูเป็นแบบพัฟหยดน้ำนะ แต่อันนี้จะเป็นพับกลมแต่ถามว่าดีไหมดีนะคะ สีดีแล้วก็พับตัวพับนุ่มนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าสากหรืออะไร แล้วก็จริงๆอ่ะเขาจะมีสติกเกอร์สีขาวติดให้เนาะแล้วมันจะเป็นรูปยูนิคอร์นน่ารักมาก แต่ทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาปั๊มสีให้ดูอ่ะปั๊มปึ้ง ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ tap ลงที่หน้า ซึ่งหน้าปาล์มในช่วงนี้ก็จะมีเหมือนรอยคล้ำใต้ตาที่หนักหน่วงเพราะว่า นอนเช้าเหลือเกิน แล้วก็รอยกระ ปกติเนาะ แล้วก็รอยดำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติปาล์มจะใช้ corrector ก่อนที่จะลงแต่วันนี้จะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะจู อ่ะลงที่กระก่อนเธอดูสีดิ <laughs> พอเหมาะพอเจาะกับผิวมากเลยจริงๆนะเนี่ยจริงๆอยากได้ความแบบขาวจวดกว่านี้อ่ะเดี๋ยวปั๊มอีกทีนึงเมื่อกี้ปั๊มน้อยไปนิดนึงแล้วก็ความสัมผัสคือมันมีความ matte เลยแหละ เห็นว่ามันไม่มีความเหมือนฉ่ำวาวอะไร แต่ก็ไม่ได้ matte จนแห้งอ่ะ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเป็น air cushion ใช่ปะมีความบางเบาจริง เพราะว่าลงไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่หนักหน้าใด ๆ เลย <laughs> สีเหมือนไม่ได้ทาเลยเธอทุกคนทำสีดีเลยนะเนี่ยสำหรับผิวปาล์มอะนะ แล้วก็ รอยคล้ำใต้ตาเนาะตรงนี้แล้วก็เอ้ยมันดีขึ้น มันได้รับการพักผ่อนแล้วเธอ ผิวดีเลย ผิวดีเลยนะเนี่ย แล้วก็สีดีด้วย ใครเป็นคนแบบโทนขาวเหลืองเหมือนปาล์มสามารถใช้120ได้เลยอะลงไปไม่เยอะนะคะ ประมาณแบบปั๊มหนึ่งอะคือเหมือนแบบปั๊มเต็มๆอันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ผิวที่สวยมากเลยเธอ ทุกคนแล้วก็ให้การปกปิดที่ดีเลยนะ เนี่ยเห็นปะพวกรอยกระอะไรของปามาหายไปเลยนะคะ รอยคล้ำใต้ตาก็ดีขึ้นจากเห็นปะมันมีความดำๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เออ แล้วก็สีแบบ พอเหมาะพอเจาะพอเดาะเหลือเกินนะคะ สีคือดีมาก แล้วก็ปั๊มอีกด้านหนึ่งแล้วก็ลงที่หน้านะคะ ตัวพับกลมเนี่ยไม่ได้มีอุปสรรคในการลง cushion เลยนะคะ แบบว่าใช้ดีเหมือนพับหยดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเดี๋ยวนี้มันมีเนาะมันจะแบบมีความเหลี่ยมที่เข้าซอกซอนชอนไชได้ดีในช่วงแบบว่าต่วงๆของใบหน้า แต่ว่าในส่วนของพับกลมนั้นไม่ได้มีแบบว่าใช้ไม่ได้อะแบบก็ยังเข้าซอกซอนได้นะแค่เราแค่เหมือนแบบทำแบบแถบๆเขาเรียกว่าไงบีบอะไรเงี้ยลงอย่างเงี้ยโอ้ผิวสวยอะ ผิวดีอะเป็น matte ที่แบบบางจริง เนี่ยไม่รู้สึกหนักหน้าเลยแล้วก็แบบแต่ในความรู้สึกของปาล์มอะปาล์มชอบหน้าขาวใช่ป่ะล่ะทุกคน อย่างเงี้ยเราอยู่กันมานานๆแล้วเนาะ7 ปีแล้วอย่างเงี้ย7-8 ปีแล้ว ก็จะรู้ว่าปาล์มชอบหน้าขาวขาววอกวอก120ก็เหลืองไปสำหรับปาล์มแต่ในกล้องเนี่ยพอดิบพอดีเลยเธอว่าหน้าฉันเหลืองไปปะ เธอหันมาดูอ่ะเดี๋ยวมันจะไปแต่งหน้าให้เสร็จนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:45 นาทีแล้วจ้ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในแบบเย็นย่ำค่ำคืนเนาะ เดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอก แต่ช่วงนี้ระยองฝนตกนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยมีความตกไประยะหนึ่งอะไรเงี้ย มันเข้าสู่หน้าฝนแล้วสำหรับช่วงระยองนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะในเย็นยามค่ำคืนมาดูกันนี้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับหน้าที่ใช้ cushion จาก Neecara โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เราใช้เจ้าตัว cushion นะคะ จาก Neecara ตัวยูนิคอร์นตัวใหม่ของเขา ซึ่งตลับสวยงามมากนะคะ ก็ผ่านมาแบบหลายชั่วโมงมากๆแล้ว ก็ออกไปผจญเผชิญแสงแดดแล้วก็กลับเข้ามาที่บ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าที่ผ่านไปก็หลายชั่วโมงนะ แบบว่า 6-7 ชั่วโมงมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะปามกลับบ้านมาแล้วปามก็เลยถอด contact lens ออกนะคะ มาใส่แว่นแทนเนาะเดี๋ยวถอดแว่นออกแล้วก็มาดูกันเนาะ คือแกผิวดีมากอะเธอ หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงอะมันมีความแบบมีความเหมือนมันขึ้นแหละ เพราะว่าเราก็อยู่มาหลายชั่วโมง ปาล์มเป็นคนผิวแห้งนะคะ ก็จะไม่เซตแป้งใดๆเลยบนใบหน้า ปาล์มไม่มีแป้งอะไรเลย ไม่มีคอนซีลเลอร์ด้วย ก็คือจะมีแค่แบบอายแชโดว์ปัดแก้ม ครีม blush อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพื้นผิวกันเนาะ เธอดูดิ ผิวคือแบบปกติสุขมากเลยนะคะ ตรงนี้เห็นปะ นี่หน้าผงหน้าผาก แก้ม เนี่ย มุมปากอาจจะมีนิดนึงที่จะเป็นแบบคราบๆเล็กน้อยมากอะ เล็กน้อยมาก แล้วก็จมูกก็มีคราบๆหน่อยๆ เห็นปะ นิดเดียวเองอะ ส่วน T-zone ก็ไม่อะไรเลย คือต้องบอกว่าปกติสุขมาก คือแบบ เฮ้ย ให้การปกปิดที่โอเคมากเลย อาจจะไม่ได้แบบ full coverage อะไรเงี้ย แต่สำหรับพื้นผิวบางที่มีแบบร่องรอยความดำ ความแดง จุดด่างดำเล็กน้อย รอยกระนิดนึงเนี่ย สามารถพรางไปได้ค่อนข้างเป็นอย่างดีนะคะ หน้านวลอ่องตองอย่างที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปว่า เฮ้ย มันทำได้ดี และสีตัวนี้นะคะ 120 พอเหมาะพอเจาะกับสีผิวปาล์มเป็นอย่างมากเลย คือแบบตกใจเลย คือแบบเป๊ะมาก ถึงจะบอกว่าอยากได้ความขาวกว่านี้ ถึงจะบอกว่าอยากได้ความขาวกว่านี้ แต่พอระหว่างวันอะสีมันไม่ได้ drop จนแบบมันมีความเหมือนกลืนเข้าสู่ผิว แต่ก็ไม่ได้ drop จนเหลืองอะไรเงี้ย ถือว่าทำดีมากนะคะ กลืนเข้าสู่ผิวไม่เท่ากับความ drop ที่มันแบบเป็นความแบบเหลืองมาก อมเทาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบพอดีเป๊ะ มันผิวธรรมชาติมาก มีความบางเบา มีความปกปิด มีความ matte ที่เป็น air cushion อย่างที่เขาว่าจริง คือเบาบาง แล้วก็มันแบบสบายหน้า แต่ก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย เราลงรองพื้นเพราะบางตัวเนี่ย มันมีความบางจนเกินไปจนเรารู้สึกว่าได้ลงปะเนี่ย นี่กูได้ลง cushion หรือว่ารองพื้นหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้นะคะ ยังรู้สึกว่าได้ลงอะไรเงี้ย เพราะว่าความรู้สึกว่าการที่เราใช้ cushion หรือว่า BB หรือว่ารองพื้นเนี่ย มันก็อยากได้ feel ว่าลงอ่ะ มันไม่มีใครอยากได้ feel ว่าไม่ลงหรอก เหมือนจะ skincare มันก็เวอร์เกินไปอะไรอย่างงี้นะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับคนผิวแห้งอย่างปาล์มนะคะ แต่ว่าปาล์มว่าคนผิวมันก็อาจจะชอบค่ะ เพราะว่าเนื้อมันไม่วาวค่ะ ถ้าอยากให้มีความติดทนก็ primer เพิ่มเติม หรือว่าแป้งผสมรองพื้น แป้งฝุ่นอัดแข็ง แป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเซตเข้าไปมันก็จะมีความติดทนมากขึ้นนะคะ ปาล์มเชื่อว่าทั้งคนผิวแห้ง ผิวผสม หรือคนผิวมันก็ชอบตัวนี้ แต่ข้อเสียคือสีเขามีให้เลือกน้อยไปหน่อย ฉันก็ต้อง ดูดีๆค่ะ แต่ถ้าในส่วนของคนที่ผิวแห้งอย่างปาล์มนะคะ เอ้ยถ้าในส่วนของคนผิวแห้งและเป็นคนที่ขาวเหลือง ปาล์มแนะนำเป็นเบอร์ 120 ที่ปาล์มได้ใช้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนแบบว่าเออดูคลิปนี้แล้วก็ไปลองหาดูกันนะคะรับรองชอบแน่นอนเครื่องสำอางไทย ถูกและดีดีและถูกภูมิใจนำเหนออีกหลายๆตัวเลยนะคะ ตัวนี้ปลื้มค่ะ แม้ว่าอันนี้จะเป็นการเหมือนใช้ครั้งที่สองแต่ว่าปาล์มออกไปข้างนอกแล้วแบบตรงเนี้ยเธอเสื้อเปียกไปหมดเลยแบบเปียกเลยอะแบบเพราะว่ามันร้อนมากมันเปียกเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปาล์มด้วยค่ะ ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะ รีวิวจ้าไปบาร์ทวิตเตอร์หรือ IG แอปด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยไม่งั้นจะพลาดของถูกและดี ราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆไม่เกิน 300 ไม่เกิน 500 แน่นอน ใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ตรงนั้นจะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มหรือว่าสแกน QR code มาก็ได้ ไม่สะดวกใจในการ donate สามารถดูโฆษณาทุกชิ้นได้กดสคริปต์ตรงนั้นจะเป็นรายได้เช่นกัน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย